เดี๋ยวจะกรีดใส่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู <laughs> แม่อะไรพี่ควานและน้องช้างทุกเชือกค่ะนี่สวัสดีค่ะ
บาลัน บาลันกินนมนาน
โอ้ดีมาก
ใช่
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะตาแดงใครหลับ
ง่วง
ก็จะง่วง อ๋อ
อ๋อได้อ้อยได้อ้อย ได้อ้อย
เอาล่ะเริ่มเดี๋ยวจะทิ้งนมแล้วก็จะอยากกินอ้อยนั่นไงจะแย่งแม่เห็นไหมแม่ก็ไม่ให้ค่ะ
แล้วรันกินอ้อยได้ไหม ไม่ไม่
<laughs> แม่ก็ไม่ให้ค่ะเบิร์นหน้าหนีสุดยกงวงสุดนะคะ
หน้าเหมือนคุณปู่สีด้อยใหญ่เลยอ่ะ หนูลูกพ่อเมย์หรือเปล่าลูก
ลูกพระเม
เออหนูลูกอะไรเจโจ้หรือเปล่า
เอ๊ะลูกพระเม ลูกพระ ลูกพระเมจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหมามา
หมาเห็นกล้วยคืออะไรก่อนเธอทำท่าเหมือนจะกระโจนเข้าไปคืออะไรเธอหิวกล้วยเหรอ
ไปวีหมาน้อยไปหนอ
เอากลับบ้านแล้ว
อ๋อเหรอกลับบ้านเหรอ
เด็กน้อยห่วงมากจับปุ๊บคือกรี๊ดเลยเหมือนฉันจะกินหมาเขาเอาวันนั้นน่ะเขากรี๊ด
อ๋อ
ขอบพระคุณแม่ชุติมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ทีมเสียบและโรงงานสวรรค์นะคะเราเหล่าแม่แม่ เหล่าแม่แม่นางฟ้ารอพัสดุค่ะ <laughs> กราบแม่ชุติมนต์ดาว 1,000 ดวงนะคะ กินนมแล้วส่งพลังใช่แม่นะคะเดี๋ยวจะกรีดใส่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู <laughs> เมื่อกี้กรีดไปแล้วหนึ่งนะคะ แม่ใบตองน้องบารันและพี่วีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วีอยู่คนเดียวเหรอคะวันนี้
คนเดียวพักแก๊สช่วยเขาขึ้นยาว
อ๋อคุณย่า
อ๋อพี่ผักไข่ไปขึ้นหญ้า
อ๋อ <laughs> สู้ๆนะคะพี่วีเขาจะเอาย่าเสร็จกี่โมงพี่11 โมงมุกอะ
ประมาณสัก
เออ10 โมง11 โมงเนี่ยเนาะ
เด็กชายตาเหลือก ยาตัวเก็บไอ้ ที่จ้างตัวไอ้หมูเนี่ย
อ๋อ
โรงพยาบาลเขาช่วยกันนั่นน่ะ
เก็บ
จากตอนนั้นที่เรารู้ว่าเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็กน้อย
เด็กน้อย
เป็นสาวเลยท้องตอนอายุเท่าไหร่นะพี่วี11ปะ ใช่ไหมคะท้องตอนอายุเท่าไหร่นะคะใบตอง
ตอนที่ต้อง ประมาณ2 ปี ประมาณเดือนที่16มาเนาะไป2ไป16มาน่ะ
13เหรอ
13โดยประมาณ10 10ใช่ใช่10ใบตอง16
เอารถบัสทำไมมาทางนี้
บาลัน บาลัน2 ขวบปี2 ขวบหนึ่งปีนี้อ๋อเอเชียมีไฟบินแล้วนะคะลำปางก็แค่ปากซอยค่ะแต่ตั๋วแพงมากค่ะบอกเลยใบตอง16
อะไรนะ ใช่ค่ะ เอารถบัสทำไมมาทางนี้
บาลัน บาลัน2 ขวบปี2ขวบ
อะไรนะ
แล้วแต่วันที่เราเลือกจากที่รัก รันรันเมื่อกี้กินนมนั้นมา
ยูก็ไปใส่ชุดไก่
จริงเหรออ๋อรับน้องไม้ใช่ไหมฉันได้ยินแล้วโอ้คนที่อยู่ในไก่ที่ถ่ายคู่กับน้องไม้คือยูยูเหรอ
เออ ใช่ ใช่แล้ว
ว้าย น้องไมกี้ฉันรักเขามากเป็นเด็กลำปางที่น่ารักนะคะ
อืม
ว่าไม่ได้ลำปางมีดาราหลายคนนะคะเพราะว่าคนลำปางคืออะไรคือคนหน้าตาดีนะคะ คนลำปางคือคนหน้าตาดีนะน้องหมาก